สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนลงเกม GTA Vice City ครับ หาดูยากมาก ให้เข้าไป Google นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ นี่ครับ หน้าเว็บก็เป็นเงี้ยครับ มันอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ ครับ มันจะมีคำว่าดาวน์โหลด1 patch นะครับ กับเขียนว่า pass ตรงเนี้ยครับ เนี่ย ครับ ก็กดดาวน์โหลดมาเลยครับ เขียนว่า1 พาสครับ กดมาเลย นี่ครับ มันก็จะโหลด 3 2 1 กดดาวน์โหลดครับ นี่ครับ รอสักพักหนึ่งครับ รอเนี่ย รอมันโหลดอีกครั้งหนึ่ง มันโปรแกรมนี้มันกระตุกครับ มันเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ นี่ครับ ก็จะขึ้นอย่างนี้ให้เราดาวน์โหลดนะครับ ก็ดาวน์โหลดเลย ครับ รอจนเสร็จครับ เดี๋ยวผมหยุดคลิปแป๊บหนึ่ง พอโหลดเสร็จมันจะเป็นชื่อไฟล์มั่วๆครับ คลิกขวาแล้วก็ rename ครับ R E N A M E rename ครับ เขียนอะไรก็ได้ครับ ผมเขียนว่า GTA แล้วกัน GTA ก็ enter ไป จากนั้นคลิกขวาที่ไฟล์ที่เราตั้งชื่อไว้ครับ แล้วก็เลือกแตกไฟล์ครับ อ้อ เกือบลืม มันมี password ที่หน้าเว็บครับ แป๊บหนึ่งครับ เข้าไปที่เว็บเดิมครับที่ผมให้ครับ มันจะเขียนว่า pass ครับ ข้างล่างลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ เป็นสีส้มครับ ไม่ต้องคลิกเข้าไปครับ ก๊อปเข้าเลย ไม่ใช่ครับ เนี่ย เดี๋ยว เขาบอกให้พิมพ์เอาครับ ก็พิมพ์ไปเลย นี่ครับ พอพิมพ์แล้ว ก็ตกลงไป แล้วมันจะมีให้ setup คำว่า setup แค่นี้ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ setup ก็ setup แล้วก็ run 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 next ไปเรื่อยๆครับ จบแล้ว แค่นี้ง่ายๆครับ ไม่มีแล้วครับ แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ